เมื่อวานแม่งจะร้องไห้อย่างเดียวเลย เตะก็ไปหน้าลาไป เสิร์ฟไปโอ้ย อ๋อเต็มบล็อกโอ้โห เขาว่ามีฉีกไส้ดอกมีบางทะบางเว้ย สอนเลยสอนไปแล้วสอนอีก หนึ่งห้าโคตรใส หรือเปล่า เอา แพ็กแพ็กโอ้โหยพี่แว่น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 ไล่แพ็กหยอดซ้ายโอ้โหยพี่แว่นยังได้ไอ้แบงค์ยังได้เอ้ย ไอ้แบงค์ เอ้ยโอ้ย โอ้ยแพ็กเอ้ย
ทุลันทุลาย
ตีลังกาแล้วลูกเนี้ย
มึงต้องปีนเผาแล้วเมื่อกี้มึงต้องปีนแล้วไอ้แพ็กเอ้ย
ไม่กังฟูอ่ะ
เออ
ไม่ชูชิงอ่ะ
ที่เยอะแยะไม่เตะไปไปเตะใส่หลังเขาทำไม หมู่บ้านเบิร์ดดาครับ อย่าย่ำครับอย่าย่ำครับหมู่บ้านเบิร์ดดาครับ เขาเสียไปเขาลมดีนะครับหมู่บ้านเบิร์ดดา ลูกเสิร์ฟปัง เสิร์ฟโคตรแรงเลยครับ เอาไกลอีกแล้วโอ้โห ไอเอ็กซ์แล้วสี่สิบกว่าแล้วต้องโดดเตะเลยเนาะ สุดยอดกันเลย แอดมินจมนะครับเพราะว่าจมเป็นซีซันครับซีซัน แต่ชนะกับเตะเราครับใจมันรักครับ โอ้โห โอ้โห แม่งสมัยหนุ่มๆเล่นด้วยกันมาครับโอ้โหจ่ายบล็อกเลยครับ ร้องรอเลยชงขนาดนี้เลยเหรอ เด็กกำลังขึ้นนะครับ ทุกคนเห็นใส่แว่นเด็กกำลังโตนะครับทุกคนนะโอ้โหด้านซ้าย หน้าซ้ายตัวนี้เราซื้อมาจากไอ้ศรีสะเกษเลยนะครับ ปีปีหน้าจะพาไปคัดนักเรียนไทยแล้วครับหน้าซ้ายครับ โอ้เปิดเขาชง โอ้โห
เมื่อวานมันไม่โดดขนาดนี้วะ
ท่วมหนักกว่าน้ำ
ท่วมหนักกว่าน้ำปีห้าสี่ครับ ท้ายยอดบักตาลยอดบักเผานะครับ หมู่บ้าน อย่างเดียวกับแอดโอ้โหอย่าเลยครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยลูกเสิร์ฟอะไรวะเนี่ยเตยลูกเสิร์ฟ
เดี่ยวสนุกได้อยู่ตอนนี้แอดซ้อมสนุกอย่างเดียวเลย
เฮ้ยได้ตังค์เอามาใช้ก็ดี
เฮ้ยบาสไปรวมมาดิห้าร้อยยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ย
อยู่กับพี่เอ็กอะ
เออไปเก็บมาดิ
แล้วพี่เอ็กพี่พี่เอ็ก
เอา
พี่เอ็กเดี๋ยวเขาตายอยู่เนี่ยพี่เตะดิ
แม่งเสียก็ไม่จ่ายเชื่อ
ฟังออกข่าวครับอยู่ที่พี่เอ็กครับคุณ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 ดีๆด้วย
เออ นี่ครับหนูผีครับเตะต่อเตยซัมติงหลังเท้าอย่างเดียวครับเมื่อกี้สองหนึ่ง เรียบร้อยดีครับนี่ครับ อ้าว
เฮ้ยลูกเสิร์ฟอะไรเนี่ย
ขอให้เสิร์ฟฟรีนะครับขอให้เสิร์ฟฟรีนะครับ สงสัยวันนี้เรามีเงินกินข้าวแล้วครับนี่นิวชนะไปแล้วเหลี่ยมแรกเหลี่ยมสองก็น่าจะมี โอ้โห ลูกนี้ครับนั่งบล็อกครับ